ชิงคลิปไปจังหวะหนึ่งแล้วก็รับ
เติมเราเล่นเรามีไอ้นี่ challenge คือแบบเราจะไม่กลับบ้าน ยิงวิ
โอเค
กบมากบมารวบอะไร ยิงป้อม อย่า
โอ้โหจะล้ำดอกไหนวะนะ มาครับเกมนี้เนี่ยเรามาเจอกับอะไรวะยีน่านะเกมนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นฟอเรนชนกับ ยีน่า
ตัวให้พร้อม
ชิ้นแรกเนี่ยเราจะออกเป็นอะไรดี
5 วินาที
รองเท้านะครับแล้วก็ชิ้นต่อไปแล้วก็จะออกเป็นรองเท้าซีซีนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ขออนุญาตออกเป็นรองเท้าซีซีนะครับแล้วก็ชิ้นแรกเขาออกเป็นดาบนะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ดาบโจมตีเพราะฉะนั้นเนี่ยเลเวล1เนี่ยเราก็จะไป trade เขานะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่ถ้าเราเคลียร์ creep เลเวล2ได้ก่อนเนี่ยจะดีมากนะ เราจะพยายามเคลียร์ creep เลเวล2นะถ้าเราเลเวล2เนี่ยเราอาจจะได้ kill นะครับไม่งั้นก็อาจจะได้ flick เขา
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ตีไกลครับ ตีอย่าให้เขาตีโดน creep นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราพยายามควบคุม creep ตัวนี้ไว้ flicker ออกโอเคได้มา1 kill นะป่าเขาจบบนนะ mage เขาน่าจะอยู่บนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะเคลียร์ได้ โอเคเดี๋ยวเรารีเลยครับ ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นถุงมือนะครับ เราจะเอาลด cooldown กับเอาเกาะนะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
ป่าเขาจบบนเราอาจจะติ๊กช่วยด้วยโอเคอยู่ตรงกลางแล้ว เดี๋ยวเราโอ้ยยีน่าไปเคลียร์ไปว่าเราต้องเคลียร์ก่อนแล้วก็ไปเติมมังกร
Abyssal Dragon
เดี๋ยวเราจะรีบเคลียร์ล่างเลย
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
กำลังไป
โอเคเรารีบเคลียร์ล่างแล้วไปเติมเลยครับยีน่าเขาเติมช้ากว่าเรานะ จังหวะนี้เนี่ยเราจะสั่งทีมบวกเลยนะเพราะว่าคนเราเยอะกว่า
ของท่านช่าง
ชิงคลิปไปจังหวะหนึ่งแล้วก็รับ โอเคจังหวะนี้มาเติมสวยครับฟีนิกซ์อยู่ข้างหลังนี้เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายโอเคยีน่าตัวเดียวนะครับไม่มีฟิกไม่มีอะไรจังหวะนี้รอดยาก โอเครีบวิ่งหาดอกอยู่ โอเคแตกไปซะเดี๋ยวเราไปรอรับกลางต่อครับตอนนี้ ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นเจาะเล็กเลยนะ พ่อม
เล่นโหดมากครับ
ขอให้โชค
านี่เพื่อนชมเราด้วยเล่นโหดมากครับ เกมเมื่อกี้กูก็โหดไอ้เหี้ยทีมกูดี
อยากจะไปเก็บยามันไม่ทันมันมาแล้ว ไปเก็บยามัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปละเดี๋ยวเราไปรับล่างเลยนะครับ เมื่อกี้อะไรแบบบับแดงน่าจะเกิ่ด
ไก ไก่มาแล้ว
โอเคยังไงเขาจะคอมโบไหม
อยากกินไก่
การใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เห็นไหม รายการเดินวิ่งมาแล้ว
ยัดเป็ดโดนจู๊กันดิทุกคน
ก้าวคิดยกจ้วง
โอเคค่อยๆลำจังหวะนี้ เขาจะพุ่งไปข้างหน้าเราดักเลย อย่าโอ้ยคิวกู นะครับ คือเราต้องแบ่งคิวกันนะ ถึงแม้ผมจะไม่อยากให้ก็เถอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กบ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
อยากกินกบ
โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นล่างต่อนะครับตอนนี้มันจะใกล้จะ 4 นาทีแล้วนะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
โดนอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า หน้าเราเนี่ยข้างหน้าเลยอ่ะ เนี่ย
เดี๋ยวเรารอนะครับคือตอนนี้ยีน่าโดนเราหนักมากนะ เริ่มรอโอเคยีน่าอยู่กลางนะครับผมเราอาจจะรีบเคลียร์แล้วก็เอาป้อมนะ
มานะเยอะนะข้างบนสามตัว เราเล่นในดีกว่า
แต่น่าจะเอาป้อมไม่ทันนะครับเมื่อกี้ถ้าเราดูจาก
โตมาด้วย
minimap เอนโซกับยีน่าลงมา เอนโซน่าจะ timing ฟ้ายีน่าน่าจะลงมากัน
กำลังรวบกำลังรวบกำลังรวบ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
รวบแล้ว กบ อยากกินกบไม่ทันว่ะ
นี่ไงเอนโซยีน่าอยู่ล่างนะครับใครเล่นเนี่ยพยายามดู minimap บ่อยๆนะ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
ตอนนี้เขาน่าจะเดินอ้อมมาแถวนี้นะแล้วก็อ้อมไปข้างหลังนะครับแล้วก็รออยู่แถวนี้แหละ
ไอ้กบอยู่นี่
โอเคผมแท็กแค่นี้พอครับเรารีบไปเคลียร์เลนเลย
กบรวบกบจะรวบกบจะรวบ
ยีน่าชาร์จแล้วโอเค
มีน้ำก็ยิง
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็
ยิง ยิงยิงฟิกเกอร์โยกฟิกเกอร์โยกตายอยากกินไก
เดี๋ยวเราตีตัวนี้เลยนะครับ
่
เดี๋ยวเราบอกเพื่อนด้วยว่าศัตรูหายไปนะ
เฮ้ยเอนโซมาเอนโซมาเอนโซมา
ผมกลัวโดน
เอนโซมา
กลัวนาคอสโดนนะเดี๋ยวเรา โดนว่านะครับคือนาคอสต้องไปรับกลาง
ไก่
เดี๋ยวเรารอเล่นล่างยาวยีน่าน่าจะลงมาล่างนะครับตอนนี้นะ เรารีบเคลียร์แล้วก็รีบไปเลย คือไปเล่นกับไปดักครับ
เอนโซมาไหม
แต่เขาอยู่บนนะเราอาจจะต้องไปดัก
ยิง
จังหวะนี้เราจะดักตรงนี้แทน
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
อยากกินกบ
ว้าว
ดักแค่นี้พอครับ นาคอสใจเย็นนะเพื่อน
อยากกินไก่
เดี๋ยวเราจะติ๊กตรงกลางนะครับให้นาคอสรับกลางนะ
ไก่ข้างล่างเยอะจัดเลยไก่
ที่จริงนาคอสต้องไปรับกลางนะครับช็อตนี้
ได้ป้อมบนแล้ว
ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นดาบใหม่เลยนะ
เฮ้ยมันเคลียร์คลิปไวมากเลยอ่ะเฮ้ยมันขึ้นมา
จังหวะนี้เอนโซน่าจะ timing ฟ้าครับ
ถอยเร็วเบบี้
buff ฟ้าเขาจะเกิดนะ
ติดยาไหมมียานะ
แล้วก็จะ รวมแต่เสียดายไม่มีคนมาว่ะทุกคน
มียา เอ้ยไม่เอายาเอามายา ไม่เติมเราเล่นเรามีไอ้นี่ challenge คือแบบเราจะไม่กลับบ้าน ยิงวิเบบี้โดน
โอเค จังหวะนี้ได้มานะครับ
อยากกินไก่
คือเราพยายามจำ buff ฟ้าเขาด้วยเห็นไหม buff ฟ้าเขาเกิดนะเห็นไหม
กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ กันอยู่ใช่ไหม Wisdom Top Up ร้านเติมเกมคุณภาพสะดวกปลอดภัย ราคาถูกเติมได้ทุกเกม พร้อมช่องทางบริการครบครันทั้งหน้าเพจและ Line Official รับประกันความปลอดภัย ไม่มี refund ไม่มีโดนแบน ราคาถูกกว่า พร้อมโปรโมชั่นหลากหลาย สามารถทำรายการได้ด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง ไม่ต้องใช้แอดมิน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องปลอดภัย 1 ล้านเปอร์เซ็นต์
ผมมีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขาย ID เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม คือพยายามจำ timing เขาด้วยครับ มันจะทำให้รู้ว่าป่าเขาเดินไปไหนมั่ง
เฮ้ยกบมา กบมารวบอะไร ยิงป้อม อยากยิงป้อม
โอเคมาได้ยีน่าเกมนี้ช็อตนี้น่าจะได้ล่างครับ 100%
ถ้าคนไล่ไป อยากยิงเตียวโอ้โหยังไม่กลับบ้านเติมมานานเลยว่ะ
เดี๋ยวเราได้ละป่าเขาน่าจะเอา buff ฟ้านะ โอเค ไม่เอานั้นเราเอาเลยนะ
กับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ที่ป่าเขาน่าจะกลัวโดนดักครับ จังหวะนี้ยีน่าน่าจะมารับล่างนะถ้าไม่มาก็เราก็ตีป้อมไปเลย
อยากกินไก่ กินไก่เอาเปล่าเอาเปล่า
เขาเดินอ้อมโอเคเขาเดินอ้อมเราเคลียร์ล่างเลย
เอาหน่อยเปล่า จ้าดิ
อะไรทีมกูเนี่ยอะไรเนี่ย
มันมามันมามันอ้าวสวยเลยอยากกินไก่
เราเคลียร์ไปเลยนะ
แค่นี้อ่ะเอ้ยจุ๊บปิ๊กเกอร์อยากกินไก่
คือตอนนี้เนี่ยบนเราไปแทบไม่ได้ครับผมจะรอล้ำล่างเลย ถ้าเราล้ำได้ไม่มีใครมารับช่วยเราก็น่าจะได้ป้อมครับจังหวะนี้
ชิบหายแล้วทำไงวะเนี่ยปล่อยแล้วกันนะ เอาไหนนะไหนนะกลับไปเติมมานานสงสารตัวเองว่ะ
โอ้แม่งลึกไปว่ะ คือยีน่าเขาเคลียร์ลึกนะ
ว้าว อย่าทำให้เสีย
แต่มันรัก
เดี๋ยวเราเคลียร์
บรรยากาศ
เลนล่างเยอะซ้ายเยอะ
เว็บนึงแล้วก็สลับครับ โอเคเขาอาจจะดักตรงขวานะผมจะอ้อม
จะดึงมาเลนบน ดึงมันมาเลนบนให้ได้
เราจะบอกว่าสลับนะครับ เราจะรีบไปเติมกลางตอนนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ไม่มีใครมาเลยอะแล้วเพื่อนเรารีบเล่นโอ้ยแต่รับกลางนะ
ไม่เก็บ
การใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เนี่ยผมมีเอลซ้ายผมมีเอลซ้ายมีตัวเล่นหน่อยไหม ส้มฟ้ามีใครเข้าไหมเลนเข้าให้หน่อยได้ไหม คน เล่น เล่นเร็วเข้ากึ๊บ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 เล่นต้นดึง
โอ้ โอ้ตัวทุกคน
ยิงไก่
จังหวะนี้เขาน่าจะเอียงมาตรงกลางนะเดี๋ยวผมดักตรงพุ่มนี้ก่อนบนอาจจะต้องปล่อยไปก่อน
เฮ้ย อารอนต้องเข้าแล้ว
มาไหมไม่มาว่ะ เขาไม่มารอซ้อนกลางเราน่าจะเขาจะมารอซ้อนกลางนะ ตอนแรกนึกว่าเกมนี้จะง่ายนะครับแต่มัน
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริงๆ
บนเลนบนเราพลาดอะดิ ตอนแรกเรานำโคตรเยอะเลยนะ
ก้าวคิดยกจ้วงแทง
ผมจะออกเป็นเกาะสะท้อนต่อนะ เชี่ยเพื่อนผมเล่นกลางแล้ววะ มาผมทำเว็บก่อนนะครับ
ยิงไก่
เพื่อนเราปล่อยล่าง
แรงนะ
จังหวะนี้ไงดีดักดีไหม
แรงนะจ๊ะ
เขาน่าจะรับกลางเดี๋ยวผมกดรับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
วาร์ปทำไมอย่าวาร์ป
เดี๋ยวให้ใครเห็นไปละ
มันจะวาร์ปอีกเหรอห้ามวาร์ป
ไปเอาฮิวจากเพื่อนก่อน เราจะมากดดันกลางเลยนะครับ ฮิวหน่อยเพื่อน ฮิวกูหน่อยครับ คือจังหวะนี้เพื่อนเราเดินลึกมากเลย
จะลวกมันจะลวกมันจะลวก
พูดตรงๆเลย
มันจะลวกทำไมไก่
คือจังหวะเนี่ยเพื่อนเราเดินลึกมากครับเราเดินแบบเดินไม่ดูอะไรเลย
ยิงไก่โอ้โหมันไม่กระดิกเลยว่ะ
จริงๆรู้ว่ามีเอลโซ่เนี่ยเราไม่ควรไปเดินแหลมนะครับถ้าไม่มีล้างหรือว่ามีอะไร นี่ผมกะอยู่แล้วว่าเพื่อนเนี่ยต้องโดนดึงนะ เกมมันก็จะเริ่มเข้าสู่
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่
เกมตึงๆแล้วนะครับแล้วเราก็จะเริ่มเล่นไม่ได้แล้ว แต่เกมนี้เรามียอนครับถ้ายอนได้ลูดเดี๋ยวก็น่าจะ หายหมดนะ
และอันนั้นจะลวกจะลวกหรือไก่
เดี๋ยวเรารอซ้อน
อาจารย์ยีน่าช่วยด้วยไก่ฟอเรนเออฟอเรนรักแกให้แล้วครับฟอเรนรักแกให้แล้วฟอเรนยังไงฟอเรนยังไง ฟอเรนบอกไม่ ไม่หมายถึงอายอนมึงอะไก่
เกมนี้เดี๋ยวออกเป็นการเวทต่อครับเกมนี้จะเซียนปวดมากนะ คือจริงๆอะเวลาเราจะขึ้นกลางเนี่ยเราควรทำเว็บข้างให้สูงๆครับแต่ผมเนี่ย
เออมาแล้ว
กลัวทีมไปบวกเห็นไหมทีมเราแม่งจะรักบวกอะผมไม่ค่อยกล้าไปทำเว็บเท่าไหร่
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านมาดวลกับข้า
โอ้เพื่อกูจะล้ำดอกไหนวะเนี่ย เฮ้ย
โอ้ยฟอเรนลำโหด
โอ้ยเฮ
ยิงไก่โอ้ยยังไง
้ย เดี๋ยวไปเคลียร์บนก่อนแล้วกันนะครับ
ยิงไปแล้วยิงตีไปแล้วเปี้ยงโดนใจ
เพื่อนผมโคตรรั่วเลยทุกคนพูดตรง ผมจะเคลียร์เว็บนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมจะได้ไปเล่นกับเพื่อนเร็วๆนะคือทีมเราชอบบวกนะเราก็จะเคลียร์เร็วหน่อย
มาตีให้เอาขวาน่าจะมีนะมันไม่โผล่เอาซ้ายน่าจะดักอยู่เอาขวานะอีเลน่าลากลิงมาแล้ว
การเล่นเราต้องอ่านใจทีมด้วยนะ
ด้วยฟอเรนกินไก่ฟอเรนยิงไก่
นะคือแบบคือทีมแม่งมันชอบบวกครับเราก็ต้องรีบเคลียร์แล้วก็มาเติมอ่ะ
รถถังเนี่ยเหรอวันนะ มีแชมเปี้ยนชิพ
คือตอนนี้อย่างน้อยเราก็ได้มาก่อน
รถถังจริงๆ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
คือเอนโซน่าจะดึงเช็คพุ่มนะตรงนี้ผมว่ามีโอกาสโดนนะ
เราดูของ บัฟฟ้ามันก็จะขึ้น
มุมนี้
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
อยากยิงเอาละได้ด้วยเลย
คือตอนนี้เขาน่าจะอยู่ซ้ายครับผมจะมาดักมุมนี้แทน
หนึ่งสองสามสี่
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดี๋ยวเรารีบเคลียร์กลางแล้วก็ไปเอา dark นะครับ
โอ้โห
แต่ตอนนี้เราติด curse อยู่
ใส่เป็นชุดไม่ได้บัฟฟ้ามัน
ตอนนี้เราติด curse อยู่นะเราก็จะเอาช้าหน่อยเราก็จะพยายามโซนให้เพื่อน แต่กบไม่มาเขาน่าจะปล่อย
ยิงกู
เดี๋ยวเราจะทำเว็บล่างนะครับ
นี่โซโล่ดาร์คนเดียวตึงๆเป็นไง
จริงๆเพื่อนเราเนี่ยไม่ควรไปบนแล้วนะตอนนี้คือเพื่อนเราควรมาเล่น
ไม่
เลนล่างกับกลางครับเพราะว่าเรามี dark
อะไรอะไรหายตัวทำไมปล่อยคนเดียวเป็นไงล่ะ
ไอ้ขน ขนแมวติดคออะไรกูน่ะ
ขอให้โชคเข้าข้างเขา
ขนอะไรติดคอไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราติ๊กก็ลงล่าง
เวียงโต้เวียงโต้
ลงล่างนะครับ
ว้าวว้าว
ไอ้เหี้ยกูจะไปพูดทิ้งตอนไหนกูจะเล่นอ่ะ ผมขอเล่นก่อนแล้วกัน
เฮ้ยจะรวบจะรวบจะรวบมีตัวจะรวบมีตัวจะรวบเอาไปรวบแล้วเหรอไอ้หนู กากินไก่
แต่ตอนนี้ผมขอเล่นก่อนแล้วกัน
กินไก่ กินไก่กูโดนอะไร
อะไรติดปากวะป้าน้ำพูดผมพูดไม่ถนัดนะ คนอะไรติดคอไม่รู้ เดี๋ยวเราจะเล่นกับเพื่อนก่อน โอเคสวยครับแต่วันนี้เราจะเล่นกลางแล้วก็ไปเล่นบนนะ ไม่มีอะไรพูดทิ้งว่ะ เราจะเล่นกลางครับ
ฟันเข้าฟันเข้าฟันโอ้โหมันวางดักไม่ให้มา
บนไม่น่าทันนะ เราอาจจะดึง
ไก่
เราอาจจะไปลอมให้เพื่อนก่อน
ซ้ายกำลังมาอีกเวฟ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
อู้แรงนะยีน่ายิงเอาเหรอเอาเหรอ โอ้ป่า
ผมหาจังหวะก่อน
รวบ ใจ อยากยิงใจโอ้โหหนืดอ่ะหนืดน้ำแข็งอ่ะ ยิงป้อมให้อยู่ยิงป้อมให้อยู่ใจ
โอเคครับก็จบไปแล้วนะโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับแนวทางการเล่น Florentino ชนยีน่านะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะการอ่านเกมหรือว่าการ ลำนะครับผมยังเนี่ยยังลำไม่ค่อยช่ำนะถ้าลำช่ำก็อาจจะง่ายกว่านี้แต่เกมนี้เนี่ยตอนแรกมันก็เหมือนจะชิลนะครับ แต่เอาไปไปทีมเราเนี่ยไปพลาดตรงเลนบนนะ มันก็เลยตึง แต่ยังดีที่มันกลับมาได้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ